สวัสดีครับ ตอนนี้ TaluiTamtawan พามาชม พระราชวัง รัตนรังสรรค์ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดระนองครับ การห้ามเข้าชมวันอังคารถึงวันพฤหัสตั้งแต่บ่าย 3ถึง9โมงเช้า วันศุกร์ ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึง9โมงเช้า วันจันทร์ปิดทำการ แปลกนะครับ ไม่บอกวันเข้าชมแต่บอกวัน ห้ามเข้าชม บรรยากาศภายในสถานที่ ด้านหน้าของพระราชวังครับ เวลาเข้าชมรอบแรกรอบ2รอบ3รอบ4รอบ5รอบ6ปิดทำการ ซื้อบัตรเข้าชมผู้ใหญ่50บาทเด็ก20บาท ชาวต่างชาติ100บาท ผมเดินมาถึง ทางเข้า พระราชวัง มีป้ายสื่อความหมาย The Royal Trip to Malayu พระราชวังรัตนรังสรรค์ กรุณาถอดรองเท้า ก่อนเข้าชมภายในนะครับ นี่คือเส้นทางการเสด็จ ประพาสทาง เรือนะครับ เส้นทางเสด็จประพาสทางเรือของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คิงจุฬาลงกรณ์ ก็คือ รัชกาลที่ 5 นั่นเองครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในอาคาร
พระราชวังรัตนรังสรรค์ค่ะ
พระราชวัง
ตรงโมเดลที่เราเห็นอยู่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่พระราชวังรัตนรังสรรค์แต่ว่าเป็นองค์พระราชวังจำลองนะคะ ตามโมเดลที่เห็นด้านหน้าก็คือส่วนของท้องพระโรงนะคะส่วนของท้องพระโรงก็คือเป็นส่วนที่พระมหากษัตริย์ออกว่าราชการนะคะตอนนี้เราอยู่อาคารกลางอาคารกลางนี่จะมีทั้งหมด3ชั้นนะคะชั้นล่างแต่เดิมก็จะเป็นที่ประทับส่วนพระองค์นะคะชั้น2จะเป็นห้องบรรทมของพระมเหสีกับพระโอรสที่ตามเสด็จ นะคะส่วนชั้น3ก็จะเป็นห้องบรรทมของรัชกาลที่5นะคะแล้วก็บริเวณชั้น2จะเห็นว่าจะมีอีกหนึ่งอาคารจะมีสะพานเชื่อมไปอีกหนึ่งอาคารก็คืออาคารแปดเหลี่ยมซึ่งเป็นอาคารทรงงาน นะคะแล้วก็แต่เดิมพระราชวังจะมีอีก4อาคารล้อม นะคะ
สีอาคารล้อม
4 อาคารล้อม2อาคารด้านหน้าจะเป็นของข้าราชบริพารฝ่ายชายนะคะก็จะมีเป็นโรงครัวกับเรือนนอนนะคะ
ครับ
ส่วนด้านหลังก็คือของข้าราชบริพารฝ่ายหญิง เป็นโรงครัวกับเรือนนอนเช่นกันแล้วก็
อ๋อแยกหญิงชายชัดเจน
แยกหญิงชายชัดเจนนะคะแล้วก็จะมี
ครับ
โขนในสมัยนั้นก็คือตำรวจหญิงก็จะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะจะมีคนจุดตะเกียงคนจุดตะเกียงนี้เขาเรียกว่าชาวลาก็คือคนคอยให้ความสว่างตอนกลางคืน นะคะตามโมเดลที่เห็นก็จะเป็นที่ เดิมของพระราชวังจริงจะมีลักษณะแบบนี้ นะคะจะมีพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะสามารถรองรับคนได้เป็นร้อยคนนะตอนนั้น
ครับ
นะคะแต่ว่าองค์พระราชวังจำลองที่เรายืนอยู่นี่เป็นองค์พระราชวังจำลองที่ย่อส่วนลงมานะคะมีขนาดเล็กลงนะคะพื้นที่ก็จะจำกัดนะคะ
แล้วสถานที่อยู่ที่เดิมไหมครับ
สถานที่จะอยู่ด้านฝั่งตรงข้ามเขาด้านบนนะคะตรงนู้นจะเป็นสถานที่ที่พระราชวัง
ดั้งเดิม
ตั้งอยู่ตรงนั้นแต่เขาตรงนี้ทั้งหมดคือเขานิเวศคีรีที่พระองค์ทรงพระราชทานชื่อคือเขาลูกเดียวกัน
แล้ว อ๋อครับ
นะคะ
แล้วพระราชวังดั้งเดิมเนี้ยยังเหลือซากปรักผักพังให้ชมไหมครับ
พระราชวัง พระราชวังดั้งเดิมไม่เหลือนะคะแต่ว่ามีการสร้างใหม่เป็นศาลากลางจังหวัด
อ๋อครับ
แทนพระราชวังอยู่ด้านบนนะคะพระราชวังเดิมคือไม่มีแล้วก็คือย้ายจำลองลงมาไว้ตรงนี้
ครับ
นะคะเพื่อให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้เห็นนะคะว่าลงมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ พระราชวังเดิมสร้างปี 2433 2433 หรือว่า
พุทธศักราช
พุทธศักราช 2433 หรือว่ารศคือรัตนโกสินทร์ศก 109 นะคะสร้าง
ครับ
โดยพระยารัตนเศรษฐีหรือว่าท่านคอซิมก๊องที่เป็นเจ้าเมืองในสมัยนั้นสร้างเพื่อรับเสด็จรัชกาลที่ 5 มาประทับแรม
ท่าน คอซิมก๊องกับคอซิมบีเป็นอะไรกันไหมครับ
คอซิมก๊อง เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันนะคะพ่อก็คือท่านคอซูเจียงซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนก่อน
อ๋อครับ ครับ
นะคะ โดยท่านคอซิมก๊องเป็นผู้สร้างให้รัชกาลที่ 5 มาประทับแรมครั้งเสด็จเลียบแหลมมาลายูเป็นระยะเวลา 3 วันนะคะก็คือ
ครับ
วันที่ 23-25 เมษายน
ครับ
2433 นะคะ พอหลังจากนั้นปี 2444 ก็มีการชำรุดทรุดโทรมของตัวองค์พระราชวังนะคะ สมัยท่านคอยุ่งหงีเป็นเจ้าเมืองก็ มีการปรับปรุงซ่อมแซมพระราชวังใหม่ แล้วก็มีการสร้างเป็นตึก2ชั้นทาสีขาวนะคะ เพื่อใช้รับเสด็จอีก2พระองค์ก็คือรัชกาลที่ 6 กับ 7 ที่เสด็จมาประทับแรมที่ระนอง
ครับ
นะคะพอหลังจากนั้น ก็ได้ใช้เป็นศาลากลางจังหวัดและมีการปรับปรุงใหม่อีกปี 2507 นะคะ
ครับ
ก็มีการปรับปรุงใหม่เป็นตึกใหม่แล้วก็ใช้เป็นศาลากลางจังหวัดเรื่อยมาจนณตอนนี้ก็ปิด ทำการแล้วศาลากลางเก่านะคะ
อ๋อกลายเป็นศาลากลางหลังเก่า
กลายเป็นศาลากลางหลังเก่าไปเรียบร้อย
ก็ จังหวัดระนองก็สร้างศาลากลางหลังใหม่อีกที่หนึ่ง
ศาลากลางหลังใหม่คือย้ายออกไปนอกเมืองเพราะว่าด้วยพื้นที่ของศาลากลางเก่ามีพื้นที่ที่จำกัดแล้วก็ มีการจอดรถอะไรมันลำบากคือเนื่องจากอยู่บนเขาไม่สะดวกนั่นเองนะคะตรงนี้ก็ยังปิดอยู่
ไม่สะดวก แล้วศาลากลางเก่า ไม่เปิดให้เข้าชมเหรอครับ
ไม่ได้เปิดนะคะยังไม่ได้บูรณะใหม่นะคะก็ยังปิดอยู่นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้ว ท่าน
รัชกาลที่ 9 นะคะเสด็จมาระนองปี 2502 นะคะแต่ว่า
ครับ ไม่ได้
ไม่ได้ประทับแรมที่พระราชวังไปประทับแรมที่จวนผู้ว่าราชการแทน
อ๋อ ก็จวนหลังเก่า
จวนจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ถ้าลงถนนไปก็จะเห็นจวนที่ล้อมด้วยกำแพงตรงนี้เลย
แล้วกับอันที่บอกเมื่อกี้ จากพระราชวังเขาเป็น อ๋อเป็นศาลากลางอันนี้จวนผู้ว่าอ๋อโอเคผมสับสนนิดนึง
พระราชวัง จวนผู้ว่าก็คือบ้านพักของผู้ว่าราชการ
โอเคโอเคครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะเรียกว่าจวนเจ้าเมือง
จวนเจ้าเมือง
นะคะจากจวนเจ้าเมืองก็กลายมาเป็นจวนผู้ว่าแทน
ครับ
ใช่ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้
ก็
ยังเป็นหลังเดิม
ยังเป็น หลังที่รัชกาลที่ 9 เสด็จเขายังรักษาไว้ อยู่ที่ในจวนผู้ว่า
อ๋อ จวนผู้ว่า
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นที่พักของผู้ว่าปัจจุบันไหม
ใช่มีบ้านพักผู้ว่าอยู่ด้วยแล้วก็มี
อ๋อเขาแยกส่วนกัน
แยกส่วนกันค่ะไม่เกี่ยวนะคะ
ก็คือจวนผู้ว่าเดิมที่
ที่รัชกาลที่ 9 เสด็จมาประทับแรม
ราชการมา ประทับ ก็เก็บไว้
ค่ะยังคงรักษาไว้อยู่
รักษาไว้อยู่แล้วเปิดให้เข้าชมไหมครับ
ไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ
ครับในส่วนของพระราชวัง
รัตนรังสรรค์นะคะจะเปิดทำการให้นักท่องเที่ยวเข้าชมคือตั้งแต่วันพุธจนถึงวันอาทิตย์นะคะส่วนวันจันทร์กับวันอังคารนี่จะปิดทำการนะคะโดยปกติแต่ถ้ามีวันหยุดยาวนะคะจันทร์อังคารเราก็จะเปิดสมมุติวันหยุดยาวติดจันทร์อังคารเราเปิดทำการและเราจะเลื่อนวันหยุดออกไปอีกเป็น2วันหลังจากนั้นถัดไปนะคะเวลาเปิดก็รอบแรกก็คือ
ถัดไป เวลา
9:10 น.จนถึง 10:10 น.มันจะเป็นรอบนะคะ
ครับ
รอบที่2ก็เริ่มจาก 10:10 น.จนถึง 11:10 น.จนรอบที่3 11:10 น.จนถึงเที่ยงมีการพักเที่ยง1ชั่วโมงรอบบ่ายจะเริ่มจาก บ่ายโมง 10 นาทีนะคะจนรอบสุดท้ายบ่าย 3:10 น.จนถึง 4 โมงเย็นก็จะปิดทำการ นะคะ
ครับแล้ว มีโครงการ ฝึก เยาวชนให้เป็น นักสื่อความหมายน้อยๆหรือว่ามัคคุเทศก์น้อยในการมาเป็นอาสาสมัคร บรรยายแทนคุณพี่ไหมครับ
ณตอนนี้ยังไม่มีโครงการที่จะฝึกมัคคุเทศก์น้อยแต่เรามี การจัดอบรม มัคคุเทศก์
ครับ
คือคนโตนะคะมีการฝึกอบรมก็เมื่อช่วงก่อนมีมา2รุ่นแล้วที่เข้ามาฟัง
ครับ นั่นคืออาชีพมัคคุเทศก์เลย
นั่นคืออาชีพมัคคุเทศก์ที่จะคอยแบบ เขาเรียกว่า
คอย
มัคคุเทศก์ท้องถิ่น
มาคอยดูแลกรุ๊ปทัวร์ของเขา
มาคอยดูแล ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเขานำนักท่องเที่ยวมาที่นี่เราก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่สองคนที่จะคอยอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังโดยหลักแล้วนะคะคือไม่ได้ใช้
ครับ
ไกด์รอบนอกเข้ามาอธิบาย ในพระราชวังนะคะ
ครับ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อเบอร์โทรก็คือจะมีอยู่ตรงที่
ด้านหน้า
ด้านหน้าป้ายรายละเอียดนะคะด้านหน้าแล้วก็ถ้า
ครับ
จะติดต่อมาเป็นคณะทัวร์ก็ต้องมีการติดต่อมาก่อนล่วงหน้าเพราะว่าเราจะได้ลงบันทึกไว้เพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาชนกัน
อ๋อครับ
ใช่นะคะแต่ถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวสะดวกเดิน เข้ามาเลยไม่กี่คนในจำนวนประมาณสัก10คนหรือไม่กี่คนนี่สามารถเข้ามาได้เลยแต่ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ต้องมีการติดต่อก่อนล่วงหน้า
ครับ
นะคะค่ะ
แล้วทททมีส่วนมาผลักดันส่งเสริมสนับสนุนอะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะทททก็จะมีเข้ามานะคะก็คือ นำนักท่องเที่ยวเข้ามาและมีการบางทีก็มีการอบรมมีการอะไรแบบนี้ให้ความรู้ให้อะไรแบบนี้กับตรงนี้
มีนำ Blogger เข้ามาไหมครับ
มีเหมือนกันค่ะมาเป็นคณะก็เข้ามานำชมที่นี่
ครับ ครับ
นะคะ
ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอซิมก๊อง เป็นบุตรชายคนที่สองของพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอซูเจียง มีบทบาทสำคัญในฐานะเป็นเจ้าเมืองระนองคนที่สองต่อจากบิดา ระหว่างปีพุทธศักราช 2420 ถึง 2439 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดและเติบโตที่เมืองพังงา ในระยะที่บิดายังเป็นพ่อค้า ต่อมาได้ติดตามบิดาไปอยู่ที่ระนอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2397 เมื่อบิดาได้รับแต่งตั้งเป็นนายอากรดีบุก และเป็นเจ้าเมืองระนอง ในสมัยรัชกาลที่ 4 พุทธศักราช 2405 คอซิมก๊องได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นหลวงศรีโลหะภูมิพิทักษ์ ผู้ช่วยว่าราชการเมืองระนอง ในต้นรัชกาลที่ 5 ได้เลื่อนยศขึ้นเป็นพระศรีโลหะภูมิพิทักษ์ จนถึงปีพุทธศักราช 2420 ได้รับโปรดเกล้าจากรัชกาลที่ 5 เลื่อนตำแหน่งจากเจ้าเมืองระนอง เป็นจางวาง กำกับราชการเมืองระนอง และโปรดเกล้าให้คอซิมก๊อง เป็นพระรัตนเศรษฐี เจ้าเมือง และต่อมาได้รับโปรดเกล้าจากตำแหน่งเจ้าเมืองระนอง ไปเป็นเทศาภิบาลมณฑลชุมพรคนแรก และทรงโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์พระยารัตนเศรษฐี เป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี เช่นเดียวกับบิดา พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอซิมก๊อง เป็นเจ้าเมืองนักพัฒนามากกว่าที่จะเป็นพ่อค้าอย่างบิดา แต่การลงทุนด้านเหมืองแร่และกิจการค้าของตระกูลก็มิได้ด้อยลงไป งานพัฒนาที่สำคัญของท่านได้แก่ การสร้างถนนจากชุมพรไปยังเมืองกระบุรี การสร้างประภาคารที่ปากน้ำเมืองระนอง นอกจากนั้นท่านยังเป็นเจ้าเมืองระนองที่มีความสามารถสูงมาก จึงสามารถรักษาสถานภาพของตระกูลณระนองได้อย่างมั่นคง ท่านเป็นผู้สร้างพระราชวังรัตนรังสรรค์โดยการออกแบบของพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจ เมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เสด็จเลียบแหลมมลายู รศ. 109 และเสด็จประทับแรมที่เมืองระนอง ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 เมษายน ท่านคอซิมก๊องได้ขอพระราชทานชื่อพลับพลานี้ จึงทรงพระราชทานนามชื่อพลับพลานี้ว่า พระที่นั่งรัตนรังสรรค์